ขอไข่ในเล้าขอขวดของเรา
บ้าบ้าบอ
ทำอะไร
อืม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 
อย่าไว้กินนุ่ม
อืมอืม
มาม่ามาม่ากินนุ่ม
อืม
มามาให้หน่อย
เหม็นไหมโอ้ยอย่าอมอย่างนั้นสิลูกสกปรกเหม็นแอะเหม็นเหม็นปากไข่มุก
ไม่เหม็นหรอกมันแปรงฟันแล้วเนาะไข่มุกแปรงฟันหรือยัง ไข่มุกแปรงฟันหรือยังคะ เนินไปไหน เนิน
เนินไปไหนลูก
เนินไปไหนคะ
เนินไปไหน
เนินไปไหน
วิ่งไม้เนินไปไหน
เนินไปไหนนะ
วิ่งไปไปวิ่งไม้เหรอลูก
เนินไปไหนนะ
เนินไปไหนเร็วๆ
ปังปัง
เป่งเป่ง.